สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 13 พฤษภาคม วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าว gossip ข่าวลือต่างๆ รอบรั้วสโมสรกันก่อนนะครับ โดยมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกับเรื่องของดิโอโกโชตาตัวรุกริมเส้นของเรากันก่อนครับที่หายหน้าหายตาเข้าๆออกๆทีมเป็นว่าเล่นตลอดซีซั่นนี้ดูล่าสุดครับกับอาการบาดเจ็บของเจ้าตัวในเกมกับฟูลแลมซึ่งทางโชต้าเนี่ยก็ทำไป 1 ประตูกับชัยชนะ 3-1 ของเราในแมตช์ดังกล่าวก่อนที่เจ้าตัวจะหายหน้าหลังเจออาการบาดเจ็บกับทีมเจ้าสัวน้อยนี่แหละครับถึง 3 เกมติดต่อกันแล้ว ทั้งในเกมกับเอเวอร์ตัน เวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็สเปอร์ที่ผ่านมาด้วยกับเกมคืนนี้กับทีมสิงห์พยองแอสตันวิลล่านะครับตามคาดการณ์ของทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นแห่งเมอร์ซี่ไซด์เรานั้นก็ระบุว่าตัวรุกชาวโปรตุเกสมีโอกาสจะกลับมาอยู่บนม้านั่งสำรองของทีมแล้วในเกมบุกเยือนแอสตันวิลล่าครับหากว่าทดสอบความฟิตก่อนเกมผ่านแต่อย่างไรก็ตามนั้นก็ต้องมาวัดใจเจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ของเรานะครับว่าจะเสี่ยงใส่ชื่อของโชต้าไปในเกมนี้หรือเปล่าเพราะถ้าเอาตามตรงแล้วควรจะปล่อยให้เจ้าตัวเนี่ยได้พักฟื้นอย่างเต็มที่แล้วก็ไปว่ากันใหม่ซีซั่นหน้าก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเนื่องจากตัวรุกที่เหลือของเราก็น่าจะพร้อมรบกันทุกคนอยู่แล้วครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานข่าวลือร่วมกับโมฮัมเหม็ดกูดุสแนวรุกตัวเก่งของทีมขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้และกับในช่วงที่ผ่านมาครับนักข่าว tier หนึ่งอย่างดาวิดออนสตีนแห่งสื่อข่าวที่น่าเชื่อถือได้ที่สุดของเกาะอังกฤษอย่าง The Atlantic ก็ได้ออกมายืนยันว่าลิเวอร์พูลกำลังติดตามสถานการณ์ของตัวรุกวัย23 ปีรายนี้และก็พร้อมจะกระชากตัวมาร่วมทีมหากว่าเป็นไปได้ซึ่งล่าสุดนะครับวันนี้ก็มีความคืบหน้ามากขึ้นกับดีลของตัวรุกชาวกาน่ารายนี้ครับด้วยรายงานของทาง liverpool.com เว็บไซต์ที่เจาะลึกและนำเสนอข่าวของทีมหงแดงเรานะครับก็ได้ออกมาระบุว่าโมฮัมเหม็ดกูดุสที่มีค่าฉีกสัญญาสุดแพงซึ่งว่ากันว่าสูงประมาณ 85 ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ 100 ล้านยูโรทางลิเวอร์พูลนั้นพร้อมจะทำการฉีกสัญญาดังกล่าวกับเวสต์แฮมแล้วครับซึ่งการตกลงการจ่ายเงินค่าตัวดังกล่าวนั้นสามารถชำระผ่อนจ่ายเป็นงวดๆได้หรือที่เราเรียกกันว่าโครงสร้างการชำระเงินที่จะทำให้สโมสรไม่ต้องจ่ายเงินก้อนโตในทีเดียวและสามารถเจียดเงินในส่วนนี้ไปซื้อนักเตะรายอื่นมาร่วมทีมได้ด้วยนั่นเองครับซึ่งทางทัพหงแดงเราเนี่ยครับก็ยังมีจุดที่ต้องเสริมอีกหลายจุดอย่างในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟที่ต้องมีสักคนละครับเข้ามาแทนเจลมาติปที่จะอำลาทีมและตำแหน่งอื่นๆนั้นอย่างกองหน้าตัวเป้าหรือว่ากองกลางก็อาจจะต้องได้รับการแก้ไขปรับปรุงตามแท็กติกของกุนซือคนใหม่ของเราอย่างอาร์เนสล็อตนั่นเองครับทั้งนี้กับผลงานของโมฮัมเหม็ดกูดุสกับเวสต์แฮมในซีซั่นนี้นะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะกับปีแรกในถิ่นเดอะแฮมเมอร์เมื่อเจ้าตัวเนี่ยทำไปได้ 16 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงสนามไป 45 เกมในทุกรายการครับ รายงานต่อมาครับมากันที่ข่าวลือร่วมกับอีกหนึ่งตัวรุกที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือแอนโทนีกอร์ดอนจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งกับข่าวนี้ครับสื่ออังกฤษอย่าง Daily Star ซึ่งอาจจะเป็น tier ต่ำหน่อยนะครับได้ออกมาเล่นข่าวดังกล่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลให้ความสนใจแอนโทนีกอร์ดอนเป็นอย่างมากและก็พร้อมจะทดสอบทีมสาลิกาดงด้วยการยื่นข้อเสนอไปถึง100ล้านปอนด์หรือว่าราวๆ120ล้านยูโรเลยนะครับให้พิจารณาโดยที่ในฝั่งของนิวคาสเซิลนั้นอาจไม่ได้มีความต้องการปล่อยแกนหลักของทีมรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดครับอย่างไรก็ตามครับสื่อเจ้านี้ก็ยังมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าด้วยการที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดสุ่มเสี่ยงว่าจะพลาดโควต้าบอลยุโรปในซีซั่นนี้ก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยจำใจปล่อยดาวเตะสุดสำคัญบางรายออกจากทีมเพื่อพยุงการเงินและก็ปรับสมดุลตัวเลขทางการเงินของพวกเขาให้รอดพ้นกฎ FFP นั่นเองครับแต่ถึงกระนั้นนะครับการจะเลือกปล่อยแอนโทนีกอร์ดอนออกจากทีมนั้นก็อาจจะเป็นตัวเลือกท้ายสุดของทีมนิวคาสเซิลอยู่ดีเนื่องจากตัวนักเตะกลายมาเป็นกำลังหลักในแนวรุกให้กับทีมของเอ็ดดี้ฮาวอยู่ในตอนนี้นั่นเองครับ ทั้งนี้สำหรับแอนโทนีกอร์ดอนซึ่งเป็นเด็กจากเมอร์ซี่ไซด์ของเรานั้นย้ายจากเอเวอร์ตันไปร่วมทีมนิวคาสเซิลด้วยค่าตัว45ล้านปอนด์เมื่อช่วงตลาดมกราคมของซีซั่นก่อนและกับผลงานตลอดซีซั่นนี้นะครับก็ถือว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้อย่างก้าวกระโดดจนสามารถยึดตัวจริงของทีมทูนอาร์มี่ได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วพร้อมกับผลงานลงสนามไปทั้งสิ้น47เกมในทุกรายการทำไป11ประตูและก็อีก11แอสซิสต์ด้วยกันครับ ทั้งนี้ก่อนจะไปฟังข่าวต่อไปนะครับทางผมและก็ทีมงานก็ขอความกรุณาจากทุกคนที่เผลอกดเข้ามาฟังข่าวในช่องเล็กๆช่องนี้กดติดตามและก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะถ้าใครกดแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับใครยังไม่กดก็ไม่เป็นไรฟังไปก่อนแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจก็ได้ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องราวของนายใหญ่ของเราคนปัจจุบันอย่างเจอร์เก้นคล็อปกันบ้างที่เตรียมอำลาจากตำแหน่งหลังจบซีซั่นนี้แล้วซึ่งแน่นอนครับว่าเราเหล่าแฟนบอลเดอะคอปต่างคุ้นเคยและก็รู้สึกว่าเจอร์เก้นคล็อปน่ะเป็นเหมือนญาติสนิทคนหนึ่งที่หากเขาต้องจากไปแล้วมันก็คงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าไม่น้อยครับและก็น่าใจหายไม่น้อยด้วยซึ่งกับเรื่องนี้ครับล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปเองก็ได้ออกมาระบุเช่นเดียวกันว่าหากเขาต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปแล้วหลังจบซีซั่นนี้เขาก็จะขอจดจำกับช่วงเวลาต่างๆที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทั้งสโมสรและก็แฟนบอลตราบจนวันสุดท้ายที่เขาหายใจเลยครับโดยกับเรื่องนี้ครับเจอร์เก้นคล็อปได้ให้สัมภาษณ์ว่า เห็นได้ชัดเลยว่าเราได้สร้างช่วงเวลาที่แสนพิเศษและก็น่าจดจำขึ้นมาหลายอย่างร่วมกันตลอดหลายปีที่ผ่านมาแต่สมัยนี้มันก็เป็นเรื่องง่ายมากนะที่เราจะรื้อฟื้นความทรงจำเหล่านั้นเพียงแค่คุณเข้าไปใน YouTube หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆและก็ค้นหาด้วยคำว่าความสำเร็จของลิเวอร์พูลเกมสำคัญต่างๆหรือว่าช่วงเวลาของสโมสรที่คุณต้องการจะย้อนไปดูสิ่งเหล่านี้มันก็จะย้อนกลับมาหาคุณอีกครั้งได้อย่างง่ายๆซึ่งกับสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ผมจะทำอย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าทุกคนจะทำเหมือนกันนะเพราะมันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะสัมผัสมันเรื่อยๆและไม่เคยคิดว่ามันเพียงพอเลยมันเป็นช่วงเวลาที่หาได้ยากและคงเป็นไปได้ยากที่จะเจอกับเรื่องเหล่านี้ในชีวิตปกติของเราเพราะมันเกิดจากสิ่งที่เราร่วมกันทำมาหลายคนทั้งนักฟุตบอลที่มีพรสวรรค์กลุ่มโค้ชที่ยอดเยี่ยมและก็แน่นอนพวกคุณแฟนบอลที่แสนพิเศษทุกอย่างมันเกิดจาก passion ล้วนๆที่มันจะเกิดขึ้นได้และมันก็กลายเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมในชีวิตของพวกเรา และแน่นอนว่าผมจะตามดูความสำเร็จของเราที่ผ่านมาไปตลอดจนกว่าวันสุดท้ายที่ผมจะหายใจเลย ยังอยู่กับบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของเรานะครับเรามาดูบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคล็อปกันบ้างที่ได้ออกมาพูดถึงทีมคู่แข่งของเราในคืนนี้อย่างแอสตันวิลล่าครับที่ปีนี้น่ะโชว์ฟอร์มสุดเหลือเชื่อด้วยการมีลุ้นไปเล่นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหลังตอนนี้พวกเขารั้งอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนและก็กำลังไล่บี้กับสเปอร์อยู่ณเวลานี้แบบสุดมันเลยครับซึ่งกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของทีมสิงห์พยองนั้นทางเจอร์เก้นคล็อปก็ไม่พลาดที่จะเอ่ยปากชื่นชมการทำงานของอูไนเอเมรี่กุนซือแอสตันวิลล่านะครับก่อนที่ทั้งคู่จะพบกันในเกมค่ำคืนนี้โดยเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้กล่าวถึงอูไนเอเมรี่เอาไว้ว่านี่เป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านของแอสตันวิลล่าและผมเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยต้องการผลการแข่งขันที่ดีจากการลงเล่นในบ้านนัดสุดท้ายอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีซีซั่นที่น่าเหลือเชื่อเอามากๆพวกเขาใกล้จะผ่านไปเล่นรายการใหญ่ของยุโรปอย่างศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งถือเป็นรายการใหญ่ปีนี้ได้เล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกปีหน้าจะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมันเป็นงานที่น่าเหลือเชื่อแต่เราก็ต้องพยายามให้มากเหมือนกันเพื่อจะเอาชนะพวกเขาให้ได้นี่คือผลงานที่ยอดเยี่ยมของอูไนเอเมรี่เขาคือหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีสุดที่เรามีในวงการ 100% ไม่ว่าเขาจะคุมทีมไหนก็ตามก็ประสบความสำเร็จทั้งนั้นในบางครั้งบางสโมสรก็ไม่พร้อมที่จะรอสิ่งเหล่านี้ถ้าคุณมองย้อนกลับไปบางสโมสรอาจจะมีการตัดสินใจที่แตกต่างกันออกไปซึ่งก็น่าเสียดายสำหรับสโมสรเหล่านั้นจริงๆเรามาต่อกันที่เรื่องราวของลุยส์ ดิอาซปีกชาวโคลอมเบียเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนของสโมสรคนล่าสุดกันบ้างนะครับโดยล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้ออกมาตอบโต้ข่าวลือในช่วงนี้ที่ว่าเขาเนี่ยอาจจะเลือกย้ายออกจากทีมหงแดงเราในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยมี2ยักษ์ใหญ่อย่างเปแอสเชและก็บาร์เซโลนากำลังรอคว้าตัวไปร่วมทีมโดยเฉพาะในฝั่งของเปแอสเชทีมดังจากฝรั่งเศสที่กำลังมองหาตัวแทนของคิลิยันเอ็มบัปเป้ที่ประกาศอำลาทีมแล้ว 100% โดยกับเรื่องนี้ครับลุยส์ ดิอาซได้ออกมาชี้แจงผ่านสื่อว่า ผมคิดว่าตัวเองนั้นเติบโตขึ้นเยอะมากเลยนะตั้งแต่วันแรกในเส้นทางอาชีพของผมมาจนถึงวันนี้ผมรู้สึกถึงแต่ละวันแต่ละปีที่ผ่านไปประสบการณ์จากแต่ละสโมสรจนตอนนี้ก็ได้มาอยู่กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมอย่างลิเวอร์พูลที่ช่วยให้คุณได้เรียนรู้อย่างมากมายผมเรียนรู้ที่จะเป็นมืออาชีพที่นี่เป็นคนที่ดียิ่งกว่าเดิมเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีและก็เป็นคนที่ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆด้วยความจริงก็คือผมมีความสุขมากกับการอยู่ที่นี่เลยนะผมไม่กังขาเลยว่าหลายปีอันยอดเยี่ยมกำลังรอสโมสรของเราอยู่ส่วนตัวผมแล้วผมพยายามจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เสมอเต็มร้อยเสมอด้วยเพื่อที่ผมจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่ออยู่ในสนามซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมต้องแสดงให้เห็นเมื่อย้ายมาร่วมทีมดังนั้นผมก็อยากจะให้ทุกคนมั่นใจว่าผมจะทุ่มเท 100% ให้กับทีมอย่างแน่นอน เรามาปิดท้ายกันที่เรื่องราวของฮาวิเอลเลียตกองกลางพรสวรรค์ของทีมนะครับที่ล่าสุดน่ะเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงช่วงเวลาในวัยเด็กก่อนจะไต่เต้าขึ้นมาเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแบบทุกวันนี้ได้ว่ามันไม่ง่ายเลยครับเขาเนี่ยต้องผ่านการเสียใจมาแล้วหลายครั้งกับสโมสรก่อนหน้าในวัยเด็กด้วยกับเรื่องราวดังกล่าวนะครับฮาวิเอลเลียตได้เผยว่าสมัยก่อนนะผมเคยอยู่กับหลายสโมสรผมเคยอยู่กับเชลซีด้วยนะตอนที่ยังเด็กแต่พวกเขาก็ปล่อยผมออกมาจากทีมเพราะว่าผมเนี่ยตัวเล็กเกินไป แล้วจากนั้นตอนที่ผมอายุได้ประมาณ 11-12 ปีน่ะผมก็เล่นกับเพื่อนแบบเรื่อยเปื่อยเป็นเวลา 1 ปี และผมก็จำได้แม่นว่าในตอนนั้นผมเล่นให้กับทีมระดับสมัครเล่นด้วย นอกจากนี้ผมก็เคยอยู่กับฟูลแลมด้วยนะในช่วงก่อนจะเป็นนักเตะระดับอะคาเดมี่นะช่วงนั้นผมจะไปรายงานตัวกับสโมสรแบบ 1 หรือว่า 2 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อทำการซ้อมกับทีม แต่ผมก็ไม่ได้มีความสุขกับช่วงเวลานั้นมากนักหรอก อย่างไรก็ตามจากนั้นฟูลแลมก็ติดต่อมาหาคุณพ่อของผม แล้วก็บอกว่าอยากให้ผมนะเข้าทดสอบฝีเท้ากับฟูลแลมอย่างจริงจัง จากนั้นผมก็ไปทดสอบฝีเท้ากับฟูลแลมในตอนที่ตัวเองอายุได้ประมาณ 13 ปี และก็อยู่กับที่นั่นจนอายุได้ 16 ปี ก่อนที่ผมจะย้ายออกจากทีม สมัยก่อนน่ะผมเคยคิดว่าสิ่งเดียวที่จะทำให้ผมไปได้ไม่ไกลก็คือเรื่องความแข็งแกร่งทางร่างกายของผมเองนี่แหละ ความเร็วของผมเองอะไรประมาณนั้น ดังนั้นในช่วงปิดซีซั่นคุณพ่อของผมก็เลยใช้เวลาตลอดทั้งช่วงซัมเมอร์ไปกับการฝึกผมในอารมณ์แบบประมาณว่า ฝึกผมให้หนักที่สุดเท่าที่จะหนักได้ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเมื่อคุณรู้ว่ามีคนข้างหลังคุณน่ะคอย support คุณอยู่เสมอ